สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สงสัยแต่ได้คำตอบ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจเรื่องลึกลับ เรื่องน่าสงสัย และเกล็ดความรู้รอบตัว ที่บางครั้งเราอาจเคยได้ยินมานาน แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เสียที วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดของโลก สิ่งมีชีวิตปริศนาที่ว่ากันว่าอาศัยอยู่เหนือระดับเมฆท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บบนเทือกเขาหิมาลัย ตำนานนั้นมีชื่อว่า เยติ หรือที่หลายคนเรียกว่า อสูรหิมะ เยติคือตัวอะไร มีจริงหรือแค่เรื่องเล่า สำหรับคนทิเบตและชาวเชอร์ปา เยติไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในความเชื่อมาตั้งแต่อดีต พวกเขาเชื่อว่าเยติคือสัตว์ขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายลิงหรือมนุษย์ แต่มีขนยาวสีขาวหรือสีน้ำตาลปกคลุมทั้งตัว ตัวสูงราว สองถึงสาม เมตร แข็งแรงมาก และสามารถเดินสองขาเหมือนมนุษย์ บางคำบอกเล่าว่าเยติเป็นผู้พิทักษ์ภูเขา บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณร้าย แต่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่ตรงกัน มันเป็นสิ่งที่คนไม่อยากเข้าใกล้ ตำนานเกี่ยวกับเยติถูกเล่าต่อกันมายาวนาน แต่เริ่มเป็นที่รู้จักทั่วโลกในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมื่อเหล่านักสำรวจชาวยุโรปเริ่มขึ้นเขาหิมาลัย และอ้างว่าได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่ประหลาดทิ้งไว้บนหิมะ รอยเท้าเหล่านี้ใหญ่กว่าของมนุษย์หลายเท่า และรูปทรงก็ดูไม่เหมือนสัตว์ที่เรารู้จัก จึงทำให้โลกเริ่มให้ความสนใจเยติมากขึ้น หลักฐานที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือภาพถ่ายรอยเท้าของคณะปีนเขาชาวอังกฤษ เมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด รอยเท้านั้นมีความยาวถึง สามสิบ กว่าเซน มีลักษณะเหมือนรอยเท้ามนุษย์ แต่มีนิ้วเท้าที่ยาวผิดปกติ ภาพนี้ถูกตีพิมพ์ในสื่อทั่วโลก และทำให้ตำนานเยติกลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากแย้งว่า อาจเป็นรอยเท้าหมีที่ถูกหิมะละลายจนดูผิดรูป หรืออาจเป็นรอยเท้าสัตว์ที่ซ้อนทับกันหลายครั้ง แต่ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่า มันคือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ถูกค้นพบ